Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News กองทัพบกถอย หยุดผ่าพิสูจน์ GT200 ยอมคืนงบ 2-3 ล้าน รับผ่าไปแล้ว 320 เครื่อง เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ที่สโมสรกองทัพบก วิภาวดี พลเอกสันติพงษ์ ธรรมปิยะ เสนาธิการทหารบก ในฐานะโฆษกกองทัพบก ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีการอภิปรายในการตั้งงบประมาณเพื่อการตรวจสอบเครื่องตรวจจับสารเสพติด อาวุธ และวัตถุระเบิด หรือ GT200 Detection Substances ของกองทัพบกว่าขณะนี้สิ้นสุดแล้วไม่ต้องผ่าพิสูจน์ เมื่อถามว่าไม่ต้องผ่าเครื่อง GT200 แล้วใช่หรือไม่ พลเอกสันติพงศ์กล่าวว่าไม่ต้องผ่าแล้ว ยืนยันว่างบประมาณปี 66 ไม่ได้ตั้ง ในส่วนงบประมาณปี 2565 ก็ไม่ต้องใช้ เราก็ต้องคืนประมาณ 2-3 ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมาเรามีการผ่าพิสูจน์ไปแล้ว 320 เครื่อง เมื่อถามว่าได้มีการทำหนังสือถึงอัยการสูงสุดเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่ต้องผ่าเครื่อง GT200 แล้วใช่หรือไม่ พลเอกสันติพงศ์กล่าวว่าขณะนี้รอหนังสือตอบรับจากอัยการสูงสุดอยู่ ยืนยันกองทัพบกจะใช้งบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ พลเอกสันติพงศ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ